สวัสดีครับวันนี้จะมาเปลี่ยนลูกรอกตั้งสายพานแอร์นะครับเนื่องจากมีเสียงดังนะครับ รถวิ่งหรือสตาร์ท วิธีการเปลี่ยนนะครับก็มีน็อตเบอร์สิบสี่กับเบอร์สิบสองทางด้านบนนะครับ แล้วก็ทำการไขคลายก่อนด้านล่างนะครับ คลายออกมาสักครึ่งหนึ่งก่อนนะครับตรงนี้ คลายแล้วนะครับก็ทำการใช้เบอร์สิบสองนะครับตรงนี้ใช้บล็อก ไขไปทางซ้ายนะครับ ไขไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าสายพานจะออกได้ ครับก็ค่อยๆขยับสายพานออกไปก่อนนะครับ จากนั้นแล้วก็ทำการไขตัวล่างนะครับ ออกให้หมด มันจะมีฝาอยู่นะครับระวังฝามันจะหล่น ฝามันจะหล่นหาย น็อตวงแล้วนะครับ ก็ตัวนี้ฝา นี่ครับ ตัวนี้ตัว ตั้งบูชลูกปืนนะครับตัวนี้จะมีบูชอยู่ นะครับลูกปืนตัวนี้นะครับเราจะมาเปลี่ยนกัน ครับตอนนี้เราจะมาถอดลูกปืน ลูกรอกตั้งสายพานแอร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นเบอร์ หกสองศูนย์สาม วิธีการต่อนะครับหาบล็อกเบอร์สิบเก้านะครับหนึ่งตัวเพื่อตอกออก แล้วก็บล็อกเบอร์ สามสิบนะครับเพื่อตอกเข้านะครับ ลองดูนะครับ ค่อยๆตอกมาค่อยๆร่นมาเรื่อยๆ ไขออกนะ เมื่อใกล้ออกนะครับหาอะไรมาลอง หรือไม้ก็ได้นะครับ เพื่อคั่นไว้เพื่อให้มันตอกหลุดออกมาจากเบ้านะครับ ออกมาแล้วนะครับเรียบร้อย นี่เราก็ทำความสะอาดนิดนึง ต้องหาน้ำมันนะครับน้ำมัน หล่อลื่นนะครับ ทาไว้ข้างในสักหน่อยหนึ่ง ส่วนลูกปืนนะครับให้ มันจะมีเบอร์อยู่สองข้างอยู่แล้วใส่ฝั่งไหนก็ได้นะครับ นี่ก็วางแนบให้สนิท แล้วก็ใช้ค่อยๆใช้ค้อน เคาะ เพื่อให้มัน ให้มันตรงก่อนนะครับ ให้มันคด จากนั้นก็เอาเบอร์ สามสิบมาวาง ดูให้แนบสนิทก็เป็นอันใช้ได้ครับ เวลาตอกเข้านะครับให้ตอกรูนอกนะครับอย่าตอกรูในเด็ดขาด เพราะจะทำให้ลูกปืนเสียนะครับแต่เวลาตอกออกตอกรูในได้ครับไม่มีปัญหา นี้แล้วก็ความสะอาดแล้วก็ไปใส่กันนะครับ วิธีใส่นะครับก็ นำบูท
สบายดี
ใส่เข้าเหมือนเดิม
นี่กลับบ้านแล้วพรุ่งนี้
แล้วก็ยัดเข้าไป
จะกลับไปบ้านแล้ว
ที่เดิมนะครับ
ก็เสาร์ทำบุญ
ยัดเข้าไปที่เดิม
ไปเลยอ่ะ ตัวจีนตัวจีน
แล้วก็น็อตประกบ
ทำบุญสามปีทำบุญอทนไง ครบสามปีแล้ว
ปิดฝานะครับประกบไว้ให้เรียบร้อย
ครบแล้ว ไหวปะ ผมไม่มีตังค์สบายเลย
เออก็นั่นแหละ
แล้วก็ขันให้แน่น
ไปหาตังค์เลยไอ้สัตว์
หาย
ไว้ไว้แล้ว ขี้เขยมึงไม่ออกไง ก็เป็นโลโบใหญ่อยู่แล้วเนี่ย
โอ้
หรือให้
หน้าใหญ่จริง
เดืองหา
ครับจากนั้นก็นำสายพานขึ้นมาไว้ด้านบนนะครับเหมือน
ให้เดืองหา
หน้าใหญ่ไง
เดิม
ผมสบายแล้วนะ
ดูให้ตรงนะครับแล้วก็ทำการขันตัวบนก่อน
เดี๋ยวผมก็ให้เจ๊เองนั่นแหละ เออใช่ป่ะพี่น้องกันผมให้เจ๊ก่อน
มีมึงเป็นคนวิ่งหาเนี่ยหัวตู่ไปเลย
นี่ไงก็ผมก็ต้องเออเจ๊กูช่วย
เบอร์สิบสองครับด้านบนขันเข้า
พี่ร้อยหนึ่งเลย ตอนแรกตอนแรกจะให้เจ๊หมื่นเดียว ไป
ตัวล่างอย่าเพิ่งไขแน่นนะครับเพราะว่าเราจะตั้งสายพานให้ตึง
ให้เจ๊ไปห้าพันโอนให้ไปสามพัน สามพันอยู่
ไอ้เหี้ยไอ้เนี่ย ผม
โอ้ตู้สีสวย
เกม บัคเกอร์
กางให้มือกดแล้วมันดึงดึงได้นะครับแล้วก็
อะไรนะช่างใหญ่
ช่างใหญ่
อ่า
ช่างใหญ่ต้องมาทวงถ่ายคลิปเลย
แต่คิดอะไร
ก็ทำการล็อกตัวนี้เสร็จให้เสร็จเรียบร้อยก็อันเสร็จนะครับ
ไอ้เหี้ย สิ่งเข้าร้อยเรคคอร์ดเลย ทำงานด้วยหาเงินด้วยเดี๋ยวคิดดูดิ
อันนี้เบอร์สิบสี่
เอาแม่งทุกอย่าง
อะไร
อันนี้ก็เป็นอันเสร็จนะครับในการเปลี่ยนลูกรอกสายพาน ตั้งแอร์
คิดว่ารวย